ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Dragon Raja เหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคที่จะคือตอนนี้คือพวกเราเริ่มขึ้นเวล 70 แล้วใช่ไหมครับ พอขึ้นเวล 70 ปุ๊บ เราก็ต้องการสายเลือด S เพราะว่าสายเลือด S อ่ะมันบอกว่ายานพาหนะของเราเนี่ยต้องอัพเป็น A แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ เราต้องผ่านท้าดวลสิ้นโลก 4 ใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้คือนี่ครับ ผมผ่านมาละสายเลือดนี่ครับ ผมได้มาแล้ว คืออันเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงท้าดวลสิ้นโลก 4 อย่างเดียวนะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เป็นวิธีตีบอสเลเวล10คือเลเวล80 คือบอสโลก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนว่ามันต้องตียังไง แล้วก็บอสเนี่ยมันมาเวลาไหนบ้างสำหรับคนที่จะมาตีบอสโลกเวล80 เพื่อเอาพลังสายเลือด S นะครับ คือมันจะมีเวลาบอกอยู่ก็คือกดที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็กดที่ท้าดวลท้าดวลแล้วก็อีเวนต์โลกนี่ครับ เห็นไหมครับบรรทัดล่างๆเลยที่มันบอกว่าโกลาหลแห่งผีเลเวล80 นี่แหละครับ ที่เราจะมาตีวันนี้ มันบอกว่าไอเนี่ยไอปีศาจตัวเนี้ยมันจะมาเวลาบ่ายสองครึ่งกับสี่ทุ่มครึ่งก็คือมันมาแค่2เวลานะครับ คือเราต้องมารอตีมันตอนบ่ายสองครึ่งกับสี่ทุ่มครึ่งแล้วถ้าเราตีมันตายเนี่ย คือเราจะปลดล็อก quest ที่ทำให้เราได้สายเลือด S โดยที่เราไม่ต้องไปลงดันท้าดวล4เพราะดันท้าดวล4เนี่ยต้องพลังประมาณ 70,000 หรือ 60,000 ขึ้นไปอ่ะถึงจะผ่านหรือไม่นั้นก็ต้องแบบแผนดีๆจะจัดเลย มันยากมาก ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีนี้วิธีง่ายๆที่สามารถผ่านได้ เพราะว่ามันเป็นบอสโลกพอมันเป็นบอสโลกปุ๊บคนก็ต้องมาช่วยกันตีเยอะๆคือมันตายไวมาก เดี๋ยวผมจะตีให้ทุกคนดู แล้วก็มันมีเทคนิคการตีก็คือพอเริ่มตีปุ๊บมันอ่ะจะให้เราไปช่วยเหลือตัวประกันอ่ะ12 ตัว พอช่วยเหลือปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปตีบอสโลกสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าไอ้บอสโลกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ กดที่แผนที่ขวาบน นี่ครับ มันอยู่ที่สวนสนุกครับ เราต้องมาที่สวนสนุก แล้วก็มันจะอยู่ตรงกลางนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางไอ้ตรงกลางที่เป็นวงกลมเนี่ยก็คือข้างหลังผมเนี่ยเห็นไหมครับ คือที่เกิดบอสโลก ส่วนถ้าใครมารอบ่ายสองครึ่งกับสี่ทุ่มครึ่งมันยังไม่เกิดนะครับ บอสมันจะ delay เกิดประมาณ10 นาทีครับ แบบถ้าสมมุติว่าสี่ทุ่มครึ่งวะก็ต้องรอสี่ทุ่ม40บ่ายสองครึ่งก็ต้องรอประมาณบ่ายสองสี่สิบประมาณนี้ครับ คือบอสมัน delay ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน delay แต่ว่าคือมันก็ดีไง คือตีบอสโลกเราได้ของไม่พอ แล้วเรายังได้สายเลือด S โดยที่เราไม่ต้องไปลงท้าดวลเวล4ด้วย มันเป็นวิธีที่จะได้สายเลือด S โดยที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้วันเนี้ย ผมเลยจะมาบอกเทคนิคให้ ตอนนี้ก็เวลาเห็นมุมขวาบนไหมครับบ่ายสองยี่สิบสองแหละ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าบอสมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนั้น ผมเกือบลืมท้ายคลิปมีสอน สายเลือด S ด้วยนะครับว่าสายเลือด S เนี่ยอันไหน combo กับ skill ไหนอันไหนมันทำให้แรงคือเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปด้วยผมลืมเดี๋ยวเราไปดูบอสจริงๆกันเลยดีกว่าครับส่วนใครที่รู้ตัวว่ายังเป็น 92% น่ะที่ยังไม่ได้กด sub ผมก็ฝากกดด้วยนะครับเพราะว่าคลิปผมเนี่ยจะมีแบบนี้แหละมาบอกคุณผู้ชมเรื่อยๆสำหรับเทคนิคต่างๆในเกมที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีพลังในเกมมากขึ้นแล้วก็เทคนิคต่างๆที่คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดไปผมก็จะมาบอกคุณผู้ชมเรื่อยๆถ้าใครไม่กด sub ก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่บอสมันมาแล้วดีกว่าโอเคครับตอนนี้บอสก็มาแล้ว เห็นปะมันจะขึ้นข้างล่างมันบอกว่าต้องช่วยเหลือตัวประกัน12คนก่อนนะคือเราต้องไปช่วยตัวประกันนะให้ครบ12คนก่อนครับ บอสมันถึงจะเกิดได้ตัวประกันเนี่ยมันจะเกิดแบบรอบๆแบบนี่ แบบตรงนี้เลยครับแล้วเราก็ต้องมาตีช่วยตัวประกัน12ตัว คือถ้าตีปุ๊บตีครบปุ๊บบอสมันก็จะเกิดครับ เราต้องรีบช่วย โอเคเราตีกันก่อนเลยคือคนเขาก็จะแยกกันไปตีครับมันเป็นบอสโลกอ่ะคนจะตีเยอะ ผมใส่ skill ไปก่อน นี่ตีถ้าคลิปนี้มีเสียงแบบเสียงมือผมโดนโทรศัพท์ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันต้องผมต้องแบบบังคับไง ผมขี้เกียจปล่อย auto ไง นี่ตอนนี้คือมีคนช่วยได้3คนแล้วครับเห็นไหมตอนนี้เราก็ช่วยเพิ่มมาได้อีกคนหนึ่ง โอเคช่วยเสร็จเราก็ได้ของมานิดนึง แล้วเราก็ต้องหาต่อครับ คือเราต้องหาให้ครบอะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงโน้นอีกตัวหนึ่ง เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยน่าจะอยู่ตรงโน้นมั้ง อ๋อนี่ไงเขาเพิ่งช่วยกันเสร็จไปแล้ว6ตัวแล้วครับเหลือตัวประกันที่6ตัวที่ต้องช่วยคือถ้าช่วยเสร็จปุ๊บบอสมันจะเป็นบอสแมงมุมนะครับเราต้องไปตีบอส แมงมุมครับผมหาก่อน อยู่ไหนนี่ครับ เขาตีกันอยู่เราก็มาช่วยเขาตี ให้มันครบ12ตัวครับตัวประกัน7ตัวแล้วครับ ตอนนี้อยากให้ตัวประกันตายนะ แต่ว่าผมตีผมก็ไม่เคยแบบตัวประกันตายเพราะว่าคนมันเยอะไงดูดิอันนี้แค่แบบจุดเดียวนะครับยังเหลือที่แบบที่เขากระจายกันไปอีกอะเหลือ3แล้ว ไวมากครับ นี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ โอเคตายเหลือ2อ๋ออันนี้นักท่องเที่ยว โอเคครบแล้วครับเห็นไหมครบ12ตัวแล้วบอสน่าจะเกิดแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอเคผมกดรวดเร็วเลยบินไป นี่ครับบอสมาละ มันจะเป็นบอสแมงมุมครับแล้วดูคนตีเยอะมากครับคือไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ผ่านครับคือมันเป็นบอสโลกอะตีแป๊บเดียวคือเราก็เอ้ย คือตีแป๊บเดียวคือก็ตายแล้วครับ โอเคผมหลบเมื่อกี้ โอเคตีไปครับ10หลอดไม่นานครับ ถึงเราตายก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ย ทันไหมเนี่ย โอเค ผมหลบ skill มันทันอยู่ แรงนะ skill มันอะ เป็นล้านเลยมั้ง ผมเคยโดนอยู่ ผมเคยตายอะ <laughs> พูดง่ายๆ โอเค อันนี้ skill แคบแล้วก็ตีไป มันจะกระทืบ9หลอดแล้วครับ ถ้ายิ่งเซิร์ฟต้นๆอ่ะ จะยิ่งแบบยุบไวมาก อันนี้ผมเซิร์ฟ6ครับ อันนี้คือถ้าใครสงสัยอะว่าผมเล่นเซิร์ฟไหน คือผมเล่นเซิร์ฟ6อยู่ ตีแป๊บ มันก็ไม่แป๊บเดียวครับ มันก็ตีนานหน่อย เพราะว่ามันเป็นบอสเวล80ด้วยไง อุ้ยเนี่ย เห็นป่ะ ผมโดนท่ามันท่าเดียวเนี่ย ผมยุบไปครึ่งหลอดอะคือเลือดผมมี1,900,000นะครับ1,900,000อะผมโดนแค่ท่าเดียวคือ800,000อะเมื่อกี้ยุบไปครึ่งหลอดอะเลือดผมอะยุบเยอะเหมือนกัน โอเคเหลือ8หลอดแล้วครับ เราตีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พวกผมก็ตีกันเหลือสองหลอดแล้วบอส มันใกล้จะตายแล้วครับ ถ้าตายคือผมได้สายเลือด S ไปแล้วอะแต่สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้อะเราทำยันคือถ้าจะเอาสายเลือด S อะมันต้องทำให้ยานพาหนะเราอะขึ้น A ถูกไหมแล้วก็ตีบอสอะไรนะ รหัสสิ้นโลกเวล4ให้ผ่าน แต่ว่าคือเราก็มาตีอันนี้แทนไง แต่ถ้าใครอะยังไม่ผ่านใช่ไหมถ้าได้มันจะขึ้นมาเป็นแบบ อะไรอะแบบคือกลางจอเลยครับว่าสายเลือด S อะคือคุณได้รับสายเลือด S แล้วอะเดี๋ยวถ้าผมมีรูปเดี๋ยวผมจะเอารูปมาขึ้นให้ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตีตรงไหนก็นี่แหละผมพามาแหละวิธีได้สายเลือด S ง่ายๆครับ คือเราแทบไม่ตายแหละ อย่างผมก็โดนตีไป700,000ใช่ไหมแล้วผมก็ฮิวฮิวฮิวกลับมา คือมันตีกันอุ้ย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 เจ็บ คือมันตีกันทั้งเซิร์ฟอะแล้วมันได้ง่ายครับ ดีกว่าไปลงดันอะผมบอกเลย ลงดันคือเราต้องวางแผนเราต้องทำนู่นทำนี่แบบกว่าจะผ่าน นี่บอสจะตายแล้วครับ เหลือครึ่งหลอด แล้วก็ผมท้ายคลิปอย่าลืมนะครับ ท้ายคลิปผมมีอธิบายเกี่ยวกับสายเลือด S ถ้าใครอยาก รู้ว่าสายเลือด S อะมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไว้ท้ายคลิป ตีนี่เสร็จแหละ โอเค บอสตายแหละ บอสตายแล้วก็ได้ของเหมือนแบบบอสโลกเวล60เลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ตีบอสเวล60ก็น่าจะรู้ใช่ไหมได้ของแล้วก็เอาไปหมุนอะไรประมาณนั้น นั่นนะครับ เนี่ยเห็นปะ แล้วก็เอาไปหมุนมันเหมือนกันครับ <laughs> โอเค ผมก็ได้มา ได้แค่อันนี้มาอันเดียวเดี๋ยวผมเอาอันนี้เป็นหมุนโชว์ก่อน เดี๋ยวคนจะไม่รู้ว่าเอาไปหมุนตรงไหน แล้วก็กดใช้ไปแล้วครับ แล้วมันก็จะนำทางเราไป เอาเราไปหมุน เราก็เอาที่ไปหมุนอะเอาไปแลกของได้อีกรอบหนึ่ง ก็เหมือนเหรียญของไอ้บอสเวล60แหละครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ มันดีอย่างไง ก็คือถ้าเราจะเอาสายเลือด S อะเราก็มาข้ามมันได้เลย นี่ครับมาที่เครื่องนี้ เราก็กดหมุน มันก็จะได้เป็นเหมือนรูปไข่แมงมุมปะ คือสีเหลืองกับสีม่วงอะดีครับ สีเขียวคือมันเป็นไอ้คอสเพย์อะ โอเค ถ้าผมได้สีม่วงก็จะได้มา5อันก็จะดี โอเค ได้มา5อัน แล้วก็ไปแลกได้ครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็มี trick ประมาณนี้เดี๋ยวก็ผมก็จะมาอธิบายสายเลือด A กันต่อ โอเคครับเราก็กลับมาอยู่กันที่สายเลือดนะครับสายเลือดสำหรับสายเลือด S มันก็จะมี 3 อันเหมือนสายเลือดธรรมดาแหละแต่ว่าผมจะไม่อธิบายแบบสายเลือดอันอื่นนะเพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปเดิมได้สำหรับสายเลือดที่ผมใช้จะเลือกใช้ในสายเลือด S ก็จะเป็นอันนี้ครับเมื่อโจมตีเมื่ออยู่ในร่างเงาเนี่ยเราจะโจมตีทั่วไปและ skill ที่โดนศัตรูที่มีค่า HP ต่ำกว่า 20% จะทำ damage เพิ่ม25% ก็คือถ้าศัตรูมีเลือด1ล้านถ้ามันเหลือ 200,000 อย่างเนี้ย damage ในร่างเงาเราอะ ทั้งโจมตีทั่วไปทั้ง skill นะครับมันจะเพิ่ม 25% แล้วคือในส่วนตัวผมนะครับที่ผมใช้เพราะว่าส่วนตัวผมอะผมชอบเอาร่างเงาปิดฉากเพราะว่าถ้าเราเอาร่างเงาปิดฉากนะครับเราโจมตีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยถ้ามันตายในร่างเงาอะตอนที่เราเป็นร่างเงาอะที่เราใช้ skill แล้วฆ่ามันอะคือร่างเงาอะมันจะ reset cooldown นะครับคือ skill ในร่างเงาอะของเรามันจะ reset cooldown ไงผมเลยเลือกใช้อันนี้เพราะว่าผมชอบเอาร่างเงาไว้ปิดฉาก ต่อไปก็คือ skill ที่ 2อันนี้ครับมันบอกว่า ดาบทมิฬเนี่ยจะเพิ่ม damage M แก่ศัตรู 25% นาน 5 วิถ้าเป้าหมายมีตามิติและดาบหินทมิฬจะไม่ใช้ตา และ reset เวลาต่อเนื่องนะครับของตามิตินาน 10 วิอันเนี้ยคือมันจะอธิบายมันจะเข้าใจยากนะครับเพราะว่ามันจะไป combo กับอีก2 skill ก็คือ skill ดาบทมิฬกับเป้าหมายที่ติดกับเป้าหมายที่ติดตามิตินะครับ ดาบทมิฬก็คือ skill นี้มันบอกว่า รวบรวมพลังอ่ะคือ skill เนี้ยเอาผมอ่านบรรทัดที่3เลยนะ หากมีเป้าหมายที่มีตามิตินะครับจะสร้างโบนัส damage 50% เข้าสู่สถานะตัวแข็ง2วินะครับ ในขณะเดียวกันจะใช้ตามิติก็คือถ้าศัตรูเนี่ยมีตามิติอยู่ เราอ่ะจะใช้ skill เนี้ยเพิ่ม damage 50% และศัตรูยังจะตัวแข็ง2วิตามิติมาจากไหนตามิติก็คือ skill นี้ครับ skill ลูกดอกเงามืด ถ้าเราปาลูกดอกเนี่ยไปโดนศัตรูใช่ไหมศัตรูจะติดตามิติอ่ะ10วิครับ ก็คือนี่เลยผมกดตีให้ดู skill เงามืดอันนี้นะครับคือเวลา combo อันนี้มันจะเป็นพุ่งปุ๊บแล้วก็กด skill ตีแล้วก็อันนี้ใช่ไหมอันนี้ครับ skill เนี้ยติดตามิตินะปึ๊บเห็นไหมครับติดบนหัว ไอ้ skill เนี้ยคือมันจะทำให้ศัตรูติดตามิติแล้วเราก็ค่อยกดอันนี้มันจะแรงเพิ่ม 50% และศัตรูเนี่ยเห็นไหมครับศัตรูจะติดตัวแข็ง2วิเห็นไหมคือมันจะก้มหน้าไป2วิอันนั้นคือติดตัวแข็ง อันนี้แหละคือที่มันดีแต่ว่าไอ้สายเลือดนี้มันบอกว่า มันจะดาบหินทมิฬเนี่ยจะเพิ่ม damage M แก่ศัตรู 25% นาน 5 วิ เป้าหมายหากมีตามิติแล้วดาบทมิฬจะไม่ใช้ตา ก็คือถ้าสมมุติว่าผมอะ combo ใช่ไหม skill รออันนี้ คือถ้าผมใช้ skill 2ก่อนอะปกติอะ อันเนี้ยผมอะมันจะทำ damage 50% แต่ว่า ไอสายเลือดเนี้ย มันไม่ให้ผมทำ damage เพิ่ม 50% เพราะว่ามันบอกว่าถ้าเป้าหมายมีตามิติเนี่ยดาบทมิฬจะไม่ใช้ตามิติก็คือ เป้าหมายผมอะคือจากจริงๆอะ skill ผมอะอันเนี้ยมันจะตีเพิ่มอีก 50% แล้วก็ติดตัวแข่งด้วยใช่ไหมแต่ไอ้ skill เนี้ยมันกลับไม่ให้ผมใช้ คือผมก็งงกับ skill เหมือนกัน อันนี้ผมอาจจะอธิบายผิดนะ แต่เท่าที่ผมอ่านมันก็คืออย่างนี้จริงๆอ่ะ เหมือนมันมา nerf skill ผมอ่ะ คือถ้าทุกคนอาจจะ ถ้าใครที่ไม่ได้ combo เป็นตามิติก่อนแล้วค่อยใส่ skill ที่ 4 อย่างเนี้ยก็อาจจะใช้อันนี้ได้ครับ แต่ว่าผม combo แบบใส่ตามิติก่อนไง แล้วดาบทมิฬผมอ่ะมันถึงจะแรง 50% ครับ คือ combo ผมมันเป็นอย่างนี้ไง ถ้าหลายๆคน อาจจะพุ่งไปพุ่งไปปุ๊บอาจจะกดอันนี้ก่อน กดอันนี้ก่อนแล้วค่อยกดอันนี้ มันก็ใช้สายเลือดนี้ได้ครับ แต่ผมอ่ะกดอันนี้แล้วก็กดอันนี้หรืออันนี้ก่อนก็ได้2อันเนี้ยแล้วผมค่อยใช้อันนี้ปิดฉากไง คือผมต้องการให้อันเนี้ยมันแรง 50% ไงต้องติดตามมิติก่อน ไอ้สายเลือด S เนี่ยมันถึงไม่มีความหมายกับผม แถมมันยังมา nerf ผมด้วย ถ้าหลายๆคนคือใช้อ่ะใช้ได้ แต่ว่า ต้อง ใช้อ่ะคือถ้าใช้อ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เอาอันนี้ก่อนแล้วมาเอาเนี่ย คือคนที่ไม่เน้น damage ของ skill เนี้ยสามารถใช้ได้ แต่ว่าผมเน้นไงผมเลยใช้ ส่วนอันที่3นะครับ อันที่3มันบอกว่า เมื่ออยู่ในร่างเงาโจมตีย้ำแผ่นดินไหวจะเพิ่มเกราะป้องกันให้ตัวเอง14,000นะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในร่างไล่ล่าโจมตี จะ โจมตีย้ำเนี่ยแผ่นดินไหวมีโอกาส 20% ที่จะทำลายที่มั่นลดความเร็วและ damage M ศัตรูลง 35,000 หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันทั้งลดความเร็วทั้งลด damage M ของศัตรูลงต้อง 35,000 หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันดีใช่ไหมแต่ว่าร่างโจมตีย้ำกับร่างไล่ล่าโจมตีนะครับ นี่ครับเวลาเราโจมตีถูกไหม คืออันเนี้ยผมไปลองมาแล้ว กว่ามันจะเกิด อันไหนไม่ใช่ผมกดผิด อันนี้สิ อันเนี้ยกว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยคือผมลงมาแล้วนะครับคือไวสุดคือโจมตี2ทีแล้วเกิดแผ่นดินไหวเลยแล้วช้าสุดของผมเนี่ยคือ13ทีแล้วเกิดแผ่นดินไหวผมก็เฉลี่ยให้5ทีเกิดแผ่นดินไหวครับเพราะว่าผมลองตีหลายรอบมันประมาณ 5-6 ทีกว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเนี่ย อันแรกมันบอกว่าถ้าเราเกิดแผ่นดินไหวก็จริงเราจะเพิ่มเกราะป้องกันใช่ไหม 14,000 ให้ตัวเองคือตี5ทีเรามีโอกาสที่จะเพิ่มเกราะให้ตัวเอง1ทีนะครับแต่ว่าคือร่างโจมตีย้ำนะครับร่างเงานะครับแค่เฉพาะร่างเงาแล้วคุณอย่าลืมนะว่าร่างเงาเดี๋ยวผมทำให้ดูผมก็ขอกดลองสู้ก่อน นี่ครับ เขาจะรับไหม โอเคน้องผมนั้นไม่น่ารับเหมือนจะไม่อยู่คืออย่าลืมนะสมมติว่าเราพุ่งไปใช่ไหมเราพุ่งไปเรากดอันนี้แล้วเรากดฟันให้ติดตามมิติแล้วเรากดอันนี้เราก็กดกลับร่างนี้ครับคือเราไม่ได้เอาแบบ มาคือเราไม่ได้ใช้ร่างเงาโจมตีจนให้เขาติดให้เขาติดอะไรให้เขาติดแผ่นดินไหวใช่ไหมคือ อันแรกของผมอันแรกเนี่ย มันเลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ไงคือว่าเพราะไอ้ร่างเงาเนี่ยผมใช้แค่จ่าย skill อะคือผมไม่ได้ใช้ให้ศัตรูเนี่ยติดตาติดแผ่นดินไหวส่วนอันที่2หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันทั้งลดความเร็วทั้งลด โจมตี M ของศัตรูเนี่ยลง 34,000 แต่คุณอย่าลืมนะ อันนี้คือที่ผมเปรียบเทียบนะ 100% เกิด 20% ก็คือแผ่นดินไหวเนี่ย ผมตี5ครั้งมันจะเกิด1ครั้งใช่ไหมเกิด1ครั้งก็คือ 20% เรามันบอกว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมมี 20% ที่จะทำ damage ก็คือ 20% ใน 20% นะครับก็คือผมตี5ครั้งเกิด1ครั้งอันนั้นคือ 20% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวแล้วใช่ไหมแล้วอันนี้มันจะบอกว่ามี 20% ก็คือ 20% ใน แผ่นดินไหวที่จะเกิดครับก็คือ 4% น่ะก็คือ20ใน20ก็คือ 4% นะครับ งงไหม 4% ใน 100% ที่จะเกิดนะครับคือมันน้อยมากผมเลยเลือกใช้เป็น combo นี้เพราะว่าผมเอาไว้ เพราะว่าผมเนี่ยชอบเอาร่างเงาปิดฉากพอร่างเงาปิดฉากปุ๊บมันจะได้ cooldown skill ไง สำหรับใครที่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครไม่เน้นตามมิติใช้อันนี้ได้เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage แต่ถ้าใครเน้นตามมิติชอบ combo แบบ combo skill เป็นเซตๆแต่ถ้าใครจ่าย skill มั่วๆแบบ คือชอบกดอันโน้นอันนี้ก่อนอ่ะก็สามารถใช้ skill ที่2ได้ส่วน skill ที่3นี่ก็ถ้าใครโจมตีย้ำเพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าโจมตีย้ำถ้าโจมตีย้ำคุณเยอะคุณสามารถใช้ skill นี้ได้ส่วนตัวผมใช้อันนี้เพราะว่า โจมตีแผ่นดินไหวเนี่ยผมก็เฉลี่ยมาแล้วมันอยู่ประมาณ 5-6 ครั้งอ่ะกว่ามันจะเกิดผมเลยเลือกใช้ skill นี้ นี่แหละครับคือสายเลือด S ของ Assassin ที่ผมอธิบายวันนี้ถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยเพราะว่า มันไม่ได้ผิดพลาดหรอกถ้าผมอธิบายงงตรงไหนก็ขอผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าสายเลือดเนี่ยมัน เพราะว่าสายเลือดเนี่ยมันอธิบายยากครับแล้วก็สายเลือดเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการต่อสู้ของเราว่าเราถนัดแบบไหนใส่ skill ไหนก่อนคือแต่ละคน เนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคือผมก็อธิบายยากไง ถ้าใครชอบอย่างไหนใช้อย่างนั้นครับเชื่อผม วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ trick ที่ผมมาสอน หาสายเลือด S เลเวล70ที่เราไม่ต้องไปลงดันท้าดวล4คือเรามาตีบอลโลกแล้วเราก็ยังได้ของไปทำอีกใช่ไหมแล้วก็ มาอธิบายเรื่องสายเลือดระดับ S ว่า3อันเนี่ยมันอันไหนดีแล้วก็ถ้าใครอยากเลือกใช้อันไหนก็ที่ผมบอกว่าเลือกใช้ได้หมด แล้วก็ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปที่มีสาระเหมือนเดิมก็คือถ้าใครเวล70แล้วไม่อยากไปลงท้าดวล4เพราะว่ามันผ่านยากครับก็มาตีบอสเวล80ทีบอสเวล80แล้วก็ยังได้ของแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะบอสเนี่ยมันจะเกิด late 10 นาที บ่าย 2 ครึ่งมันจะเกิดบ่าย 2:40 4 ทุ่มครึ่งมันจะเกิด 4 ทุ่ม 40ประมาณนี้ครับก็วันนี้ถ้าใครยังไม่กด sub กดไลค์ก็ฝากกดด้วยนะครับเพราะว่าคลิปผมมันมีประโยชน์มันมีแบบ คือมันมีสาระครับก็วันนี้ก็ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ